ปัญหาการนอนหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ว่าผมต้องตื่นทุกชั่วโมงถึง2ชั่วโมง การนอนมันยังเหมือนกับหาจุดที่มันลงตัวไม่ได้เพราะร่างกาย ไม่สามารถฟื้นฟูได้เต็มที่ในตอนตื่นในแต่ละครั้ง สวัสดีครับ ชื่อสรัญจันทราคินนะครับชื่อเล่นชื่อสไปนะครับ ตอนนี้งานที่ทำอยู่ก็จะทำเรื่องของเป็นตัวแทนประกันนะครับ เป็นผู้จัดการหน่วยนะครับ แล้วก็ทำเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนเรื่องอสังหาริมทรัพย์ครับ ปัญหาการนอนหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ว่าผมต้องตื่นทุกชั่วโมงถึง2ชั่วโมงในแต่ละคืนแล้วก็เป็นอย่างนี้ติดต่อกันมาประมาณไม่ต่ำกว่า10ปีนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ตื่นเนี่ยก็จะมีอาการปวด ก็จะเป็นปวดพวกบ่า แล้วก็ถ้ายิ่งตื่นตอนช่วงเช้าด้วยเนี่ยก็จะมีอาการที่ว่าแขนจะชาเพราะว่าเหมือนโดนทับอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่าส่วนหนึ่งน่าจะเป็นว่าตอนจังหวะที่เรานอนตะแคงแล้วเราก็อาจจะไม่รู้ตัวมันทำให้เกิดการกดทับนะครับ แล้วก็ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะกระดูกที่ตรงหลังอาจจะไม่ดีด้วยหรือเปล่า ส่วนหนึ่งคิดว่าน่าจะใช่ ถ้าชาแขนเนี่ยมันจะเกิดตอนที่เราตื่นแล้วนะครับ แต่ว่าจังหวะที่ก่อนจะตื่นเนี่ยมันจะมาจากอาการปวดก่อนนะครับ มันก็จะเป็นการปวดที่มันค่อยๆเยอะขึ้นแล้วก็เกิดความถี่มากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ แล้วเลยมันส่งผลไปตอนที่ว่าถ้าเราไปทำงานในช่วงกลางวันอะไรเงี้ยครับ มันส่งผลทำให้เราแบบเหมือนกับว่ามีอาการ เช่นขับรถไปเนี่ยจะรู้สึกปวดข้างหนึ่งมากๆแล้วก็รู้สึกว่าร่างกาย ไม่สามารถฟื้นฟูได้เต็มที่ในตอนตื่นในแต่ละครั้งทำให้ในแต่ละวันเนี่ยใช้ชีวิตค่อนข้างจะลำบาก เพราะว่าเหมือนกับเรานอน ตามชั่วโมงเนี่ยมันน่าจะได้เยอะแล้ว แต่จริงๆมันไม่เคยเต็มอิ่มเลยสักครั้ง คืนหนึ่งเนี่ยจะตื่นประมาณไม่ต่ำกว่า4ครั้งครับผม เป็นอย่างนี้ในทุกๆคืนจะรู้สึกว่าร่างกายมันดูไม่สามารถ สดชื่นได้อย่างที่ควรจะเป็น เราจะรู้สึกเลยว่าบางทีมันก็เกิดอาการล้าระหว่างวัน การรักษาเนี่ยทำมาแทบจะครบทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนจีนการฝังเข็ม แล้วมีกระตุ้นไฟฟ้า ทำกายภาพนะไม่ว่าจะเป็นการวางแผ่นร้อนทำเลเซอร์ ใช้เครื่องคลื่นไฟฟ้าแม่เหล็ก แล้วก็ไปทางแผนไทยก็ทำมาแล้วนะครับ แล้วก็เข้าโรงพยาบาลเพื่อรับยาสำหรับการกดประสาทต่างๆ ก็ทำมาหมดแล้วครับผม ทุกอย่างทำจะได้ผลดีหมดในระยะเวลาที่สั้นๆ แล้วก็จะกลับมาเป็น เหมือนกันทุกอย่างเลยครับผม ก็ไม่ได้คิดนะครับก็คิดว่าอาจจะต้องทนอยู่อย่างนี้ต่อไป มีคนแนะนำมาครับเป็นพี่คนหนึ่งที่สนิทกัน แล้วพี่เขาได้ใช้ที่นอนของ Amazing แล้วพี่เขาเล่าให้ฟังว่าเขานอนหลับสบายขึ้นเยอะ แล้วเขาอยากให้เราหายจากอาการเหล่านี้เขาเลยแนะนำให้เราได้มาลอง ก็ 50-50 แต่ทุกที่ที่เราได้ไปลองมันคือโอกาส ก็เลยได้ลองเข้ามาทดสอบดูครับ